สบายดีทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทางช่อง YouTube สายลมถิ่นเชโน Channel นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่จิตเองก็สิมาไลฟ์สดการแข่งขันเตะบาน อยู่ที่เดินกีฬาเนาะเมืองอุทุมพร หรือว่าเดินบานเมืองเซโนนั่นเองทุกคน มื้อนี้เพิ่นจะมีการจัดการแข่งขันเตะบานอีกแล้วพี่น้องสำหรับอยู่เมืองเซโนเนาะก็คือการแข่งขัน อ่าแข่งขันเตะบาน ต้อนรับ วันชาติวันที่สองธันวาเนาะของสปปลาวนั่นเองทุกคนวัน สถาปนาสปปลาวนั่นแหละพี่น้องต้อนรับวันที่สองธันวาประมาณนี้ทุกคน มื้อนี้ประมาณ จะมีเผือกอยมาเตะอีกบ่ กะไปลุ้นนำกันพี่น้องเนาะว่าจิจะแจ้งให้เบิ่งจะแจ้งให้ทราบในคลิปหน้าว่ามีไผแหน่เนาะ จะแจ้งให้เบิ่ง จะแจ้งให้ฮู้ในคลิปหน้าว่ามีบ่เผิ้งอากอยเพราะตอนนี้ก็ รายละเอียดเนาะทางอนุกรรมการเพิ่นก็ยังจัดสรรตารางอยู่ยังบ่ฮู้ว่ามีบ่พี่น้อง ส่วนมื้อนี้บ่จิตเองจะพาชมภาพบรรยากาศอยู่ที่ เดินกีฬาเมืองอุทุมพรพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังมีการห่างหากะเกียม การขายเครื่องการคบงานการฉลองต่างๆพี่น้องเนาะการคบงานการเฉลิมฉลองอะ ตอนนี้พี่น้องที่นายวิจิตรสิพาไปเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆ กำลังเริ่มต้นพี่น้องกำลังเริ่มต้น ในการเฉลิมฉลองส่วนการแข่งขันกีฬาก็กำลังมีการ เยี่ยมเยี่ยมงานพี่น้อง ตอนนี้บจิตเองสิพาพี่น้องไป ชมภาพบรรยากาศแบบคร่าวๆก่อนอยู่ที่เดินบ้านเมืองอุทุมพรเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศอยู่เดินบานพี่น้องตอนนี้กำลังจะแข่ง กีฬาเตะบานหรือฟุตบอลแหละทุกคน ประมาณนี้ทุกคนเนาะบรรยากาศใน พักก็เริ่มนะทุกคนเนาะ ยังไม่ฮอดมืดหรอก ก็เริ่มมื้อนี้มื้อทำอิฐในการแข่งกีฬากันเลยเนาะ
ไปซบเอาคันไหนไปรถ
ส่วนก็นี่ก็เด็กเก็บบอลในตำนาน <laughs> ตัวตึงของเดินบ้านเซโนพี่น้อง <laughs> ตัวตึงตัวตึงตัวนี้ก็การแข่งขันระหว่างโจ๊กเกอร์นะพี่น้องพบกับนาคูเนาะโจ๊กเกอร์มาในสุดสีบัวประมาณนี้นาคูสีสีม่วงบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลชายทั่วไปตอนรับวันชาติที่สองธันวานะพี่น้องอยู่ที่เดินบ้านเมืองอุทุมพรหรือว่าเดินบ้านเมืองเซโนนั่นเองทุกคนในตอนนี้เซโนลีกมาแล้วพี่น้องกลับมาเหมือนเดิมหลังจากที่ชุดก่อนเนาะจะเป็นการแข่งขันอาลีกจะตอนรับวันที่เจ็ดตุลาโอ้โหลูกนี้เนาะมีรุ่นตลอดสองลูกและสองลูกแล้วสำหรับนักคูแต่ว่ายังบ่สามารถเป็นประตูได้ตีตื้นได้นะแต่ว่าตอนนี้ก็นักคูก็ถูกนำไปแล้วสี่ต่อหนึ่งทุกคนเตะมุมอีกจากนาคูรุ่นต่อลูกนี้ได้บ่เป็นประตูบ่โอ้ยเนาะไปทราบว่าเจ้าชิวเล่เพิ่นน่ะบ่ได้นาคู <coughs> อือหือเนาะทุกคนมาแบบแดดๆวันนี้มาแบบแดดๆแดดๆแดดๆทุกคน <laughs> ทางนั้นก็ฝนตกเลยพี่น้องเพิ่นบ่บรรยากาศอยู่ที่เซโนในมื้อตอนนี้ที่นี่ก็ฝนตกแต่ว่าบ่แห้งฝนฝอยยิบๆๆนะในตอนนี้ทุกคน
เป็นยัง
ฟรีคิกจากนาคูลูกนี้มาลุ้นกันเปิดกันมาถึงสกัดได้จากโจ๊กเกอร์อือหือลูกนี้
ลงสามหกสามนาทีแล้ว
จานเปียโตอีกได้บ่เปลี่ยนช่องเลยนะ
โอ้ลูกนี้เนาะ
มามามาอยู่นี่แล้วยังช่องนาที
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์สิบเบอร์เจ็ดเบอร์สิบ
จะเปลี่ยนตัวแล้วตอนนี้พี่น้องสำหรับโจ๊กเกอร์
ให้วิทย์ก่อนก็ได้
เออจ็อกเกอร์จ็อกเกอร์เบอร์เจ็ดเบอร์สิบมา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 
เบอร์เจ็ดกับเบอร์สิบจ็อกเกอร์จ็อกเกอร์เบอร์เจ็ด
โจ๊กเกอร์แฟมิลี่ ตอนนี้ก็มาแล้วพี่น้อง มาแต่เดินบ้านเมืองเลยเนาะสำหรับการไปไลฟ์สด อยู่ที่เดินบ้านเมืองอุทุมพร สำหรับการแข่งขันฟุตบอล แปดคนพี่น้อง <coughs> การแข่งขันฟุตบอลแปดคน ต้อนรับวันที่วันที่สองธันวาวันชาติ ของสปปลาวพี่น้อง วันสถาปนาสปปลาว เนาะ สำหรับในมื้อนี้คลิปในมื้อนี้พี่น้อง เป็นคลิป ไปเก็บภาพบรรยากาศ การเตะบานเนาะ แต่ก็ไปไลฟ์สดนำแน่พี่น้องพี่น้องท่านใดต้องการจะติดตามการไลฟ์สด ของฟุตบอลเซโนก็สามารถเข้าไปติดตามชมได้พี่น้อง บ่จิตจะไลฟ์สดทางแฟนเพจ Facebook ฟุตบอลเซโนคือเก่า เนาะ สำหรับการเตะบานแปดคน ซึ่งกันจะเมืองประมาณนี้เนาะทุกคน ติดตามชมได้ในวันที่ อ่าต่อไปในมื้อต่อไปส่วนมื้อนี้ก็จะไลฟ์สดไลฟ์สดคือกัน บ่จิตหรือว่าสายลมไปเริ่มต้นการไลฟ์สดในวันที่ยี่สิบสาม เดือนอ่าสิบเอ็ดนี่แหละเนาะพฤศจิกายนนี่แหละ เป็นมื้อทำอิฐ สำหรับพี่น้องท่านใดต้องการอยากติดตามการไลฟ์สดในนัดหน้าในมื้อหน้าก็ไปติดตามชมได้ เนาะพี่น้องทางแฟนเพจ Facebook ฟุตบอลเซโนคือเก่า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องขอบมกขอบใจทุกๆการติดตามรับชม ของพี่น้องเบิดสุขุสุคนทางช่อง YouTube สายลมถิ่นเซโน Channel ในมื้อนี้พี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย